เป็นช่วงเดือนที่มีเกณฑ์ได้ลาภเล็กๆน้อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ by เนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนธันวาคม 2567 นี้นะคะ ดาวประจำตัวสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมิถุนนะคะ ก็คือดาวพุธ ดาวพุธคือเลข4นะคะ ซึ่งลอยอยู่ในเรือนอรินะคะ ในช่วงของตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วล่ะ จนถึงนี่ค่ะ ในเดือนธันวาคมนะคะ ก็ยังลอยอยู่ในเรือนอริอยู่ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ของการที่แบบต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าต่อให้ท่านจะพูดดีกับใครแค่ไหน คนอื่นเขาจะมองเหมือนกับว่ามองตั้งแง่ค่ะ หรือว่ามีโอกาสของการเข้าใจผิดว่าท่านไปว่าเขาได้นะคะ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพุธโนดาวพุธหมายถึงคำพูดต่างๆด้วยนะคะ แล้วการที่ดาวประจำตัวของท่านอยู่ในเรือนอรินี้ ให้ท่านระมัดระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่วงคอเป็นพิเศษค่ะ เช่น เจ็บคอบ่อย หรือว่าสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับหลอดลม ไทรอยด์ ทอนซิล อะไรแบบนี้นะคะ ให้ท่านระมัดระวังค่ะ ต่อมาในด้านของการเงินนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดาวอังคารยังคงลอยอยู่ในเรือนการเงินของท่านนะคะ ดาวอังคารดวงนี้มาจากเรือนลาภะและเรือนอรินะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิดเลยส่งผลให้ท่านยังมีเกณฑ์มีโอกาสของการได้ลาภแบบเล็กๆน้อยๆให้พอได้กระชุ่มกระชวยค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านก็คือดาวพระพฤหัสนะคะลอยอยู่ในเรือนวินาศค่ะ แล้วก็ในขณะที่เดี๋ยววันที่ 5 ธันวาคม ดาววินาศจะลอยเข้าสู่เรือนมรณะนะคะ ส่งผลให้งานของท่านมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวข้องกับการทำงานค่ะ เช่น เปลี่ยนงานที่ทำก็ได้นะสำหรับท่านที่วางแผนอยากจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ แต่ท่านใดที่ไม่ได้หวังจะเปลี่ยนท่านมีเกณฑ์ของการมีปัญหาในด้านของการงานค่ะงานมีปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆเช่นงานบางอย่างที่ส่งไปแล้วถูกรีเจ็คให้กลับมาแก้ไขนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำในลักษณะของงานขาย ยอดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ หลังจากวันที่ 5 ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ ต่อมาในด้านคู่นะคะ ดาวปัตตนิหรือว่าดาวคู่ครองของท่านนะคะ จะลอยอยู่ในเรือนวินาศอยู่นะคะ ส่งผลให้ สำหรับท่านที่มีคู่มันเป็นช่วงจังหวะที่ว่าเหมือนไม่ค่อยเข้าใจกัน เหมือนคุยกันแล้วแบบว่าได้ 2-3 คำก็แบบเหมือนเงียบใส่กันน่ะ เพราะฉะนั้นยังเป็นช่วงของการที่ต้องค่อยๆประคับประคองความสัมพันธ์กันให้ดีค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการโฟกัสในด้านของคู่ค่ะ